แกะมาละสวยดีครับ คันนี้มันของ Hot Wheels ครับมันสามารถเปลี่ยน part เป็น ภาค 1 ภาค 2 ได้ครับ แล้วก็ภาค 3 ได้ครับ แต่ ผมจะชอบภาค 2 มากกว่าครับ ผมชอบที่มันลอยได้ครับ ไฟหน้ามีแค่คู่นอกนะครับ คู่ในมันไม่ติด มันไม่มีให้ครับ ก็เดี๋ยวลองมาเปิดประตูดูครับ ไอ้ยะ เสียงพลูโตเนียมหมด เสียงพลูโตเนียมหมด เสียงมาเต็มครับ ออกไฟท้ายยังไม่ติด ก็เดี๋ยวผมไปเปิดสวิตช์กัน เห็นไหม ไฟมาเต็มครับ หน้าปัดก็มาครับ ผมไม่รู้ว่าไฟหน้ามันสั่งเปิดยังไงนะ มันเป็นบางจังหวะมั้ง มันมีปุ่มแค่ตรงเนี้ย ไฟติดละ ติดละ ไฟเบรกก็ติด โคตรเท่อะ เท่อะ เสียงเปิดประตูมาเต็มพลูโตเนียมหมด พลูโตเนียมหมดไฟไม่ติด คือไม่รู้ว่ามันเซตยังไงครับ มันสุ่มมั้ง ติดละ เห็นไหมผมว่ามันสุ่มนะ ในนี้ติดแต่ตรงกลางครับ ตรงประตูไม่ติด ผมว่ามันสุ่มนะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเป็นโหมดกลางล้อดูครับ